จะออกจากหัวฟ้าว่ะก็คือออกจากแก๊งอะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
คือพี่ไม่อยากอยู่แล้วแก๊งนี้เข้าใจปะ
เอาเอาปีพี่พูดอย่างเงี้ย
พี่ไม่จำเป็นต้องมีแก๊งแล้วอะพี่ว่าพี่จะขอออกจากแก๊งว่ะ
อ้าววันนี้กูเจอเรื่องอะไรเยอะแยะเลยแม่ง
พี่ เฮ้ยเนม สวัสดีครับผมวันนี้กับผมนะครับเสือครับผมเราอยู่ในช่วงเสือชอบแกล้งครับผมทุกคน วันนี้ครับเราเนี่ยจะมาแกล้งครอบครัวหัวฟ้าหรือเปล่าตอนเนี้ยหัวเยอะไปแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ในสถานการณ์อะไรนะครับผมก็คือสถานการณ์โค ก็คือทุกคนเนี่ยก็ต้องต่างคนต่างอยู่ผมกับเนมก็ไม่ได้เจอกันเลยหมายถึงว่าไม่ได้เจอกันเป็นๆแบบเดินได้ดิ้นได้สดๆอะไรเงี้ยแบบเป็นเดือนๆเนี่ยครับทุกคนวันนี้ครับผมจะมาแกล้งขอลาออกจากแก๊งครอบครัวหัวฟ้าด้วยเหตุผลอะไรและจะใช้วิธีไหนนะครับเดี๋ยวรอดูนะผมจะวิดีโอคอลหาทีละหนึ่งคนเลยนะครับเออไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เห็นอะไรป้าเสื้อพี่เสือมาแล้วตัวละสามร้อยห้าสิบบาทจากปกติสี่ร้อยเก้าสิบเก้าใครอยากได้มีจำนวนจำกัดนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้ล่างคลิปนี้ไปสั่งซื้อได้ที่เพจเลยนะครับแค่นี้พอขายของแค่นี้พอไปลุยเดี๋ยวผมจะเฮ้ยเฮ้ยเนม on Discord อยู่ซึ่งเมื่อเช้านะครับผมเช้าตรู่เลยนะครับพี่เสือได้คุยกับเนมไปแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเนมเข้ามาปรึกษาเรื่องกี้นะครับที่เขามีปัญหากันเขาจะเลิกกันหรือว่ายังไงเนี่ยนะครับลองไปดูคลิปได้นะครับไม่รู้ป่านนี้จะไม่นอนน่าจะเครียดเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วผมออกพอจะแก๊งเลยเฮ้ยถ้าน้องโกรธผมนี่ทุกคนต้องช่วยผมด้วยนะผมทำเพื่อคนดูเลยผมอยากให้คนดูหัวเราะเฮฮาไปยังโกะนะครับ ไปต่อโอเคทุกคนไปเนมเราอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ถามมาดูนะผม ฮัลโหลเนม เนมอยู่ปะเนี่ย
นี่ครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะ ยังไม่นอนอีกเหรอ
ยังเลยครับพี่นอนไม่หลับ
พี่ว่าจะพี่ว่าจะพี่ว่าจะขอคุยด้วยหน่อยอ่ะ ว่าเรื่องกลุ่มเราอ่ะแก๊งเรานี่แหละแต่ว่า เปิดเปิดกล้องได้ไหม
ที่นี่ไม่ได้พี่คนมันอยู่ในดิสนี้เยอะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเนมใส่แมสก็ได้เดี๋ยวคุยกันใส่เนี่ยใส่แมสไว้เพราะเดี๋ยวเด็กอะไรมันเข้ามา ส่วนเรื่องกี้พี่ก็เสียใจด้วยนะเป็นกำลังใจให้ไม่ต้องเครียดนั่นที่เนม ปรึกษาพี่เมื่อเช้าเนี่ย
ยังไม่คุยกับผมเลยอะพี่ ผมไม่รู้จะทำไงแล้วอะ
ไหวปะล่ะ อ๋อนอนนี่เลยเหรอ
ใช่พี่ผมนอน
อ๋อ จะพูดดีไหมวะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ เป็นเรื่องที่สำคัญนะ เนมว่าตอนนี้พวกเราแบบ ห่างกันไหมแก๊งเราอะแทบแบบไม่ได้ทำอะไรกันเหมือนเมื่อก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เรากลับมาเล่นกันได้พี่ผมไม่ไม่ไปไหนหรอกพี่ผมยังอยู่ที่เดิมแหละ
อืมพี่ว่าพี่ พูดดีไหมวะ พี่ว่าพี่จะ พี่ว่าพี่จะขอออกจากแก๊งว่ะ
โอ้ยวันนี้กูเจอเรื่องอะไรเยอะแยะเลยวันนี้แม่ง
คือคืออย่างนี้เว้ยเนมคือ คือหนึ่งเลยอะเราแบบไม่ได้มาเจอกันแล้วอะเพราะเพราะเพราะโควิดหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเราแบบความสนุกเราแม่งหายไปเลยเหมือนตอนนี้ต่างคนต่างทุกคนแบบใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยพี่เลยว่าเออเดี๋ยวพี่ พี่ว่าพี่จะกลับสุรินทร์แล้วก็ พี่ว่าเรายุบแก๊งเลยดีกว่าดูดิทุกคนแม่งทำผมสีอะไรอะไรหลายสีกันหมดแล้วตอนเนี้ยคือแบบมันไม่มีแล้วอะครอบครัวหัวฟ้า
อืม
เออคือพี่ว่า พี่ออกจากแก๊งดีกว่าแล้วก็อยู่ที่เนมว่าเนมแบบจะเอาไงต่อจะยุบหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยังผมยังเหมือนเดิมนะพี่ถึงแม้มันจะเปลี่ยนสีผมก็เถอะแต่ว่าก็เข้าใจอยู่ว่าพวกมันก็แบบเบื่อผมสีฟ้าแล้วไงแล้วก็แบบไปเปลี่ยนผมสีอื่นผมเข้าใจนะว่าเออมันคงเบื่อกันแต่ว่าด้วยความที่แก๊งเรามันคือครอบครัวหัวฟ้าใช่ไหมล่ะแต่ละคนมันไม่มีหัวฟ้ากันแล้วอ่ะถ้าหัวมันหัวฟ้ากันไม่ได้แล้วมันก็เป็นครอบครัวหัวฟ้าไม่ได้แล้วอ่ะ เพราะว่ามันก็มีแต่ผมใช่ไหมล่ะ
อืม
พี่ก็หัวดำไปแล้วอ่ะ
ใช่พี่แล้วอีกอย่างพี่ก็แบบทำหัวฟ้าไม่ได้ด้วยแต่ต้องขอบคุณทุกคนแหละที่ผ่านมาที่แบบเออเข้าใจว่าเออพี่ยอมไม่ได้แต่ว่าคือตอนเนี้ยมันรู้สึกว่าพวกเรามันไม่เหมือนเดิมอะ คือเนมอาจจะเหมือนเดิมแต่แต่ทุกๆคนว่าจะเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ย คือโควิดมาทำให้เราแยกกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นความชินไงแบบเอ้ยเออว่ะเราแบบ ไม่จำเป็นต้องเป็นแก๊งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าแบบไม่จำเป็นต้องมีแล้วอะแก๊ง
แต่ว่าพวกเราก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะพี่มันมันไม่มีคำว่าออกไม่มีคำว่าเข้าหรอกมันจะเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมแหละพี่ตอนนี้ผมแม่งโคตรแย่เลยผมแม่งไม่พร้อมรับอะไรพวกนี้ว่ะ
ได้ได้ คือเรื่องกี้พี่อยู่ข้างเนมเสมอเราเป็นพี่น้องกันได้แต่ว่าพี่ เฮ้ยเนม
ปวดหัวว่ะพี่แม่ง ไม่มีเรื่องที่ไหนแม่งเข้ามาตลอดเลย ผมแม่งทำแต่งานนะดิแม่งไม่ได้สนใจเขาเลยอะแล้วแบบพี่ก็ยังมาแบบเดินไปอีกอะ
อืม เดี๋ยวเออเรื่องกี้พี่เรื่องกี้พี่เข้าใจนะครับ
ผมรู้เว้ยว่าผมผิดอะแต่ว่าผมพยายามแบบบอกเขาอยู่ว่าผมทำงานผมทำงานเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเลยอะ
อืม
ถ้าพี่ก็เดินมาไปอีกอะ เออพี่พี่ผมไม่ไหวว่าปวดหัวว่ะพี่
เฮ้ยใจใจเย็นๆนะเว้ย
พี่พี่ผมผมไม่ไหวแล้วผมแค่นี้นะพี่พี่สวัสดีครับเดี๋ยวยังไงแล้วค่อยคุยกันครับพี่
เฮ้ย เฮ้ยเนมเนม เนม เฮีย ออกไปเลยโอ้ยชิบหายแล้วว่ะทุกคนผมคิดผิดคิดถูกวะเนี่ย เมื่อกี้ผมกะว่าผมจะเฉลยไปเลยนะคือจะไม่รอให้เห็นคลิปเองอ่ะเพราะว่าเนมเขาก็เจอเรื่องแย่ๆมากับกี้นะครับคือเมื่อเช้าผมได้คุยกับเนมนะครับว่าเออเนมกับกี้เนี่ยเขามาปรึกษากันทะเลาะกันเรื่องส่วนตัวนี่แหละนะครับผมก็พูดเยอะไม่ได้แต่ว่า เนมเองก็แย่นะครับเมื่อเช้านี้ผมเองก็เข้าใจแล้วผมผมไม่น่าแบบมาเล่นอะไรอย่างนี้เลยผมแบบ ผมคิดพลาดไปหน่อยเดียวที่แบบเอออยากทำให้ให้คนดูมีอะไรที่มันสนุกสนุกแต่แบบคิดไม่ถึงว่าแบบ เออ อยากขอโทษนะครับอยากขอโทษเนมยังไงผมต้องผมต้องไปขอโทษน้องอะไรนะครับ โอ้ผมเอาไงดีวะเนี่ยทุกคนผมว่าผมคิดน้อยไปอ่ะ เครียดเลย แต่ในเมื่อผมเริ่ม คลิปนี้มาแล้วนะครับผมก็ต้องไปให้จบนะครับเหลือครอบครัวฟ้าคนอื่นๆอีกแต่คนอื่นๆอีกเนี่ยตอนนี้เขาไปถ่าย เอ็ม วี เพลงอะไรกันนะครับไม่ได้มียังไม่มีความเครียดเหมือนที่ที่เนมเจอตอนนี้นะครับในแก๊งตอนนี้มีเนมคนเดียวนะครับที่แบบเจอความเครียดที่สุดตอนนี้นะครับแล้วต้องมาเจอเรื่องนี้อีกด้วยความปัญญาอ่อนพิเรนของผมเนี่ย เอาเป็นว่า ผมจะไปคุยกับเนมก่อนแล้วกันนะครับว่ายังไงถ้าเกิดว่าเนม ไม่ดีผมจะขอคุยกับเนมหรือขอเคลียร์กับเนมเปิดใจอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะอัดมาให้ทุกคนดูนะครับว่ายังไงนะครับโอเคครับผมทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะโทรไปหา DREAMERTH นะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับถ้าเขารู้ว่าผมเนี่ยจะออกจากแก๊งนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่รวมกันหมดไหมนะตอนนี้ผมไม่รู้เพราะว่าเขาไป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 ถ่ายงานกันอะโอเคผมโทรเลยแล้วกันนะครับ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
พี่ว่าจะคุยเรื่องแบบส่วนตัวแบบไม่อยากให้ใครได้ยินอะอยู่คนเดียววะ
อ้าวทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะพี่
เรื่องสำคัญเรื่องกลุ่มเรานี่แหละแต่ว่าอยากให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวไง
เรื่องอะไรอ่ะพี่
เรื่องกลุ่มเราเนี่ยเรื่องแก๊งเราอะ
กลุ่ม
เออแก๊งเราอะแก๊งเออใช่ใช่ใช่
หัวฟ้าหัวฟ้านะ ทำไมอ่ะพี่
ตอนตอนนี้อยู่คนเดียวปะ
อยู่คนเดียวพี่
เออพี่พี่พี่คุยกับเนมไปแล้วแหละ อืมคุยกับเนมไปแล้วก็เลยอยากคุยอยากคุยแบบส่วนตัวทีละคนอะไรอย่างเงี้ย
เออมีมีอะไรอ่ะพี่
ทำหน้าอย่างนี้ทำไมวะ <laughs> ทำหน้าดีๆดิ
เอา ก็เห็นพี่แบบมาสะตึงเลย
เอาเหรอโอเคโอเค
ว่าตกใจอ่ะ
เออโอเคจริงๆมันก็เป็นเรื่องตึงแหละดีม แต่ว่า
เอาเหรอ
โอเคพี่ว่าพี่ว่ามันต้องพูดอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะพี่
อืม คือพี่ว่าพี่ จะออกจากหัวฟ้าว่ะก็คือออกจากแก๊งอ่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
คือ พี่ รู้สึกว่าพวกเราแบบไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็คุยกับคุยกับเนมด้วยเมื่อกี้ก็ทะเลาะกันด้วยทะเลาะกันแรงเลยก็
มันไม่มันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันไม่เหมือนเดิมยังไง
คือตอนเนี้ยโควิดใช่ไหมแบบเราแบบไม่ได้เจอกันกับเนมอะไรนู่นนี่นั่นแล้วทุกคนก็แบบไม่ได้ใช้หัวฟ้าแล้วด้วยแบบหลายสีแล้วด้วยตอนเนี้ยอืมแล้วพี่อ่ะพี่เองก็อยู่แต่คนพี่เองก็อยู่แต่ห้องแบบไม่มีเวลาไปเจอใครน้อยมากอะไรเงี้ยพี่ก็เลยคิดว่า
คือ
เออแม่งไม่ต้องมีแก๊งก็ได้พี่อยู่คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยไปคุยกับเนม ก็เลยว่าเออเดี๋ยวพี่ออกจากแก๊ง พี่ตะตั้งใจว่าจะบอกทุกคนแหละ
เอ้าทำไมเป็นงั้นนะพี่คือผมว่ามันมันมันไม่ใช่อะพี่
ตั้งใจแล้วก็คือก็คือออกพี่ก็จะเก็บของกลับสุรินทร์นั่นแหละก็คงไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะคนคนอย่าง คนคนอย่างพี่อะนะทะเลาะกับพี่เนม
ใช่คือพี่ก็ไม่คิดว่าจะทะเลาะกันเมื่อกี้ก็คือคุยกันดีๆเลยแต่คือคือคือพี่ก็บอกดีๆด้วยเหตุผลดีๆอยู่แล้วพี่อ่ะพี่ไม่พูดไม่มีเหตุผลหรอกอืมแต่ว่าเนมมันก็เจอปัญหาเรื่องกี้ด้วยมันก็เลยแบบหลายๆอย่างก็เลยทะเลาะกันเมื่อกี้เออแล้วเนมก็ตัดสายพี่ไปแล้ว
เอา อืม คือ เรา พี่คิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่คิดดีแล้วดีม
คนอื่นรู้ยังเนี่ย
ยังยังก็เดี๋ยวพี่ว่าจะโทรไปแหละโทรไปบอกเขาแหละอืมอย่างน้อยอยากบอกด้วยปากของตัวเองไงไม่อยากให้เขาแบบ เออฟังจาก หูคนอื่นหรือปากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็อยู่ที่พี่ตัดสินใจแล้วกันแต่ว่าผมก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะ
พี่เข้าใจ โชคดีเว้ยน้อง เจอกัน
ไว้เจอกันครับพี่
โอเคทุกคน มันมันหน้ามันตึงเลยอะคือผมไม่เฉลยนะครับผมจะให้น้องรู้รู้เองนะครับตอนที่ลงคลิปนะครับทุกคนโอเคต่อไปนะผมจะลองโทรหา JarnTeam ดูนะครับว่า JarnTeam จะว่าไงนะมันเป็นคอนเทนต์ที่โคตรเสี่ยงตายอะทุกคนถ้าน้องแบบผมว่าลึกๆเขาอาจจะไม่เชื่อผมด้วยซ้ำอะแต่ว่าผมเล่นเนียนไงแบบเนียนไงเออ ไปคนต่อไปเลยผมจะโทรหา JarnTeam นะครับ ฮัลโหล
อะไรพี่ชายอะอะไรมีอะไร
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
โทรมามีอะไร กำลังปาร์ตี้กับแฟนอยู่
ใช่เหรออยู่สองคนเหรอ สวัสดีครับ <coughs> เออ
มีอะไรพี่มี
พี่ว่าจะมีเรื่องจะคุยอ่ะเมื่อกี้พี่คุยกับไอเนมไปละ
เรื่องอะไร
เรื่องแก๊งเรานี่แหละ
แต่เราทำไมอ่ะ
ก็ว่าจะคุย พูดดีไหมวะแต่ว่ามันเครียดอ่ะมันก็คงต้องพูดวันนี้แหละ
น้องพี่เครียดอะไรอยู่ดีมีเครียดอะไรผมมาเที่ยวกันแป๊บเดียว
รู้แล้ว
ไม่เป็นไร
คือพี่ พี่จะออกจากแก๊งละ
เอาออกทำไม
ก็คือคือคือจะออกจากแก๊งหัวฟ้าเพราะว่าเมื่อกี้พี่ก็บอกเนมไปแล้วพี่ก็ทะเลาะกับเนมหนักมากด้วย
เอาเลยพี่เป็นไรออกอ่ะ
ก็คือออกดีกว่าเพราะว่ามันมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะแก๊งเราอ่ะ
เอามันไม่เหมือนเดิมไรมันติดแค่โควิดมันไปหากันไม่ได้
ก็ใช่ไงคือพี่ไม่อยากอยู่แล้วแก๊งนี้เข้าใจปะ
เอาเอาปีพี่จุนอย่างเงี้ย
ใช่ คือพวกเองก็อยู่กับพวกเองของเองเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่ามีก็แค่พี่ก็แค่ออก
ไม่ทำไมไม่พี่พูดแบบเนี้ยแบบไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยแล้วพี่อยู่กันมาอะไร
ที่อยู่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปไงมันก็คืออดีตปัจจุบันมันไม่เหมือนเดิมแล้วเว้ยพี่คิดว่า เนี่ย
โอ้โหมันก็ตัดกันง่ายเนาะ
มันก็ยังตัดไม่ขาดวันนี้หรอกแต่มันก็ต้องตัดอะเมื่อกี้พี่ก็คุยกับเนมแล้วก็ทะเลาะกันแรงมากแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลยตอนเนี้ยคือเนมก็แบบวางสายโทรไปก็ไม่รับแล้วตอนเนี้ย
โอ้พี่เป็นผมเขาโกรธด้วยผมก็ไม่คุยกับพี่ผมบอกเลยคือคำพูดที่พี่ใช้มันไม่ถูกเว้ย
เข้าใจที่ไม่จำเป็นต้องมีแก๊งแล้วอะ
มันไม่ต้องแก๊งก็ได้ก็เราที่จริงมันก็ไม่ใช่แก๊งหรอกมันก็อยู่เป็นพี่น้องอ่ะพี่
คิดแค่ว่าแบบไปต่อไม่ได้แล้วอะยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน สู้ๆไปละ วางเลยแม่งเลยวางแม่งเลย เฮ้ย ไอทีมมันเชื่อจริงนะทุกคนเชื่อไหมเออคือแบบบอกอะไรมันเชื่อหมดอะ หยอกเล่นนะน้องชายอย่าว่าพี่นะลงคลิปไปมันต้องโทรมาด่าผมแน่เลย โอเคผมพยายามทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาแบบมันอาจจะไม่ได้มีสาระนะทุกคนแต่มันแฝงด้วยสาระนะครับรู้ไหมว่าจุดประสงค์นี้คืออะไรมันทำให้ผมได้รับรู้ความห่วงใยหรือความเป็นพี่น้องจากน้องๆทุกคนเว้ยว่าแบบเขาไม่ได้อยากให้กลุ่มพวกเราพี่น้องเนี่ยแม่งแตกแยกหรือว่าอะไรมีปัญหาให้ค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์แต่ผมแบบผมก็แถไปเรื่อยเพื่อที่จะแกล้งน้องไงนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่แบบจะเอาความรู้สึกมาล้อเล่นอย่างเดียวนะครับจริงๆมันแฝงหลายๆอย่างนะทุกคนสังเกตดีๆว่ามันแฝงอะไรนั่นแหละครับเราจงดูคลิปให้มันมีประโยชน์มันก็จะเกิดประโยชน์นะครับทุกคนอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็อย่าไปทำตามอย่างเช่นพฤติกรรมของผมเนี่ยมันไม่ดีการพูดจาแรงนู่นนี่นั่นไม่ควรทำตามก็อย่าทำตามครับนะครับค่อยๆดูและคิดตามนะครับน้องๆแล้วคุณจะได้สาระจากคลิปผมด้วย <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบไม่ต้องกดไม่เป็นไรครับผมไม่ผมไม่ขอแล้วเพราะว่าผมผมรู้ว่าผมแกล้งแรงมากในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวเนี่ยไปเคลียร์กับเนมก่อนนะครับแล้วยังไงอ่ะผมจะอัดมาให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะลงเอยยังไงนะครับแต่ผมไม่ได้ออกจากแก๊งจริงๆนะเว้ยกูยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> เข้าใจไหมยังอยู่เหมือนเดิมเออไม่ได้ออกไปไหนเลยไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปง้อน้องก่อน